สวัสดีครับ นี่คือชุดวิชา 41463 นะครับ องค์ความรู้กระบวนการยุติธรรม หลักสิทธิมนุษยชน แล้วก็หลักธรรมาภิบาลนะครับ วันนี้อยู่กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขจรศักดิ์สิทธินะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงหน่วยที่ 10 นะครับ เรื่องสิทธิมนุษยชน ซึ่งมีประเด็นที่สำคัญประมาณสัก 4 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกนะครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะครับ ในเรื่องที่2นะครับเราจะว่ากันด้วยสิทธิมนุษยชนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ หรือพูดง่ายๆตามรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนะครับ เรื่องที่3นะครับเราจะพูดกันถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ แล้วก็อันที่4นะครับพูดกันถึงปัญหาและก็อุปสรรคในการปกป้องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยนะครับ ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ เดี๋ยวนักศึกษาลองมาพิจารณาตามนะครับ ในเรื่องที่1นะครับ มีคำถามที่น่าสนใจก็คือว่า แนวความคิดนะครับเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน หรือสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นเรื่องที่ทั้งจับต้องได้ แล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถโต้เถียงกันได้นะครับ ถ้าหากว่าเราจะลองนิยามอย่างกระชับเนี่ยนะครับ เราจะพบว่าสิทธิมนุษยชนนะครับหมายถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ สิทธิเสรีภาพนะครับ แล้วก็ความเสมอภาคของบุคคลนะครับ ที่ได้รับการรับรองหรือคุ้มครองเอาไว้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ หรือกฎหมายของไทย หรือตามสนธิสัญญาที่ประเทศไทยมีพันธกรณีให้ปฏิบัติตาม คราวนี้เฉพาะข้อความที่ยกมาเนี่ยนะครับ นักศึกษาจะสังเกตว่ามีแนวความคิดที่เป็นประเด็นแยกย่อยน่าสนใจดังนี้นะครับ อันที่1เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าพอเราลองนิยามความหมายของคำว่าสิทธิมนุษยชน เราใช้คำว่าศักดิ์ศรีหรือว่า dignity นะครับ ซึ่งในแง่นี้นะครับ หมายถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะครับ นอกจากนี้อย่างที่2เนี่ยนะครับ สิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ ก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะครับ ซึ่งก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่ดำรงอยู่คู่กันนะครับ แยกออกจากกันอย่างเด็ดขาดได้ยากนะครับ เราพูดถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชน เราก็ต้องพูดถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพ และก็ความเสมอภาคของบุคคลด้วยนะครับ คราวนี้ที่น่าสนใจนะครับ ในแง่ของการวิพากษ์หรือข้อถกเถียงเนี่ยนะครับ ข้อความนี้นะครับเป็นข้อความที่ยกขึ้นตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการที่สิทธิมนุษยชนต้องได้รับความคุ้มครองนะครับ ตามกฎหมายนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจนะครับก็คือนะครับ สิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสิทธิที่ติดตัวของมนุษย์มาแต่กำเนิด นะครับถ้าหากว่าเราพูดกันอย่างถูกต้องชัดเจนในทางทฤษฎีที่แท้จริงเนี่ยนะครับ สิทธิมนุษยชนถือเป็นสิทธิ ที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่กำเนิดนะครับได้มาด้วยความที่เราเป็นมนุษย์นะครับด้วยเหตุผลที่เขาหรือเธอเป็นมนุษย์นะครับไม่สามารถจำหน่ายโอนมอบแจกให้กับบุคคลอื่นได้ นะครับผู้อื่นในทางตรงกันข้ามไม่สามารถที่จะพรากสิทธิมนุษยชนไปจากบุคคลผู้ทรงสิทธิ์หรือเป็นเจ้าของได้ นะครับอันนี้ถือว่าเป็นองค์ความรู้ ในทางทฤษฎีนะครับโดยเฉพาะตามความเชื่อทางการเมืองหรือรัฐศาสตร์นะครับ คราวนี้ กฎหมายมีความสำคัญนะครับ แต่มีความสำคัญในแง่ที่เป็นกลไกนะครับ ในการที่จะคุ้มครองในการที่จะผลักดันให้เกิดการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน หาใช่เป็นบ่อกเกิดของกฎหมาย นะครับหรือสิทธิมนุษยชนไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นองค์ความรู้ นะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ นิยามความหมายของสิทธิมนุษยชน นะครับ อันที่2นะครับเราจะลองพูดกันถึงนะครับจุดกำเนิดแล้วก็พัฒนาการของสิทธิมนุษยชนนะครับ ในต่างประเทศนะครับในแง่ที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดหรือความหมายของสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ แน่นอนว่า เราปฏิเสธได้ยากนะครับว่าองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ ถือว่า เป็นองค์ความรู้นะครับที่มาจากต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศตะวันตก นะครับ ว่ากันว่านะครับ ถ้าพูดตามนะครับหลักการเนี่ยนะครับสิทธิมนุษยชนนะครับปรากฏอย่างเป็นทางการนะครับอย่างเป็นทางการ ครั้งแรกนะครับภายหลังปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะครับค.ศ. 1948 ซึ่งก็เป็นปฏิญญานะครับ ที่เกิดขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2นะครับนักศึกษาก็อาจจะจำได้ง่ายนะครับ แต่ว่าแน่ละนะครับเราก็คงไม่ปฏิเสธนะครับว่า ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ไหลเวียนอยู่ในเรื่องของความคิดไหลเวียนอยู่ในเรื่องของความเชื่อวาทกรรม นะครับในสังคมตะวันตกก่อนหน้านั้นเพราะเรามีเหตุการณ์จำนวนไม่น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปฏิวัติที่ฝรั่งเศสนะครับหรือการปฏิวัติในสหรัฐอเมริกานะครับหรือ การปฏิวัติที่อื่นๆนะครับซึ่งก่อให้เกิดการเรียกร้อง นะครับการได้มาซึ่งสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับแต่ว่าในตำราในส่วนนี้นะครับซึ่งกำหนดเอาไว้ นะครับเป็นเบื้องต้นให้กับนักศึกษาในชั้นปีที่1เนี่ยนะครับเราก็จะพูดกันถึงอะไรครับสิ่งที่เป็นทางการซะก่อนนะครับซึ่งก็คือจุดกำเนิดของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะครับ 1948 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เรามี กติการะหว่างประเทศ 2 ฉบับนะครับซึ่งเกิดขึ้นในปี 1966 นะครับซึ่งพูดถึงนะครับฉบับแรก สิทธิเกี่ยวกับความเป็นพลเมืองและก็สิทธิทางการเมืองนะครับแต่ก็ในปีเดียวกันเองนะครับ เราก็มีสิทธิทางด้านเศรษฐกิจสังคมและก็วัฒนธรรมนะครับซึ่งอยู่ในกติการะหว่างประเทศหรือ International Covenant นะครับ แยกกัน 2 ฉบับนะครับเกิดขึ้น ตรงนี้นะครับนักศึกษาจะจำได้ง่ายแล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่า นะครับ ปฏิญญาสากล ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับเป็นเสมือนจิตวิญญาณนะครับเป็นการกำหนดเอาไว้ในเชิงของหลักการในเชิงของความเป็นรูปธรรมเนี่ยมีความจำกัดนะครับ แต่ว่าในแง่ของการมาเติมนะครับเนื้อหนังนะครับแล้วก็เลือดเนื้อเนี่ยนะครับ ให้กับปฏิญญาสากลเนี่ยนะครับมาเกิดขึ้นนะครับในปี 1966 เมื่อนะครับสังคมระหว่างประเทศมีกติการะหว่างประเทศ2ฉบับดังกล่าว นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการหนึ่งที่เราจดจำได้ง่ายนะครับ ตรงนี้นี่เองเนี่ยนะครับซึ่ง มีความรู้ที่เป็นเกร็ดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือการที่เราจะพูดนะครับถึงสิทธิมนุษยชน โดยการจำแนกออกเป็นยุคสมัยด้วยนะครับก็คือเป็นยุคสมัยที่1นะครับภายหลังจากปฏิญญาสากล ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ กับยุคสมัยต่อมาก็คือยุคสมัยที่2นะครับเมื่อเรามีอะไรฮะกติการะหว่างประเทศเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ในยุคต่อมาอีกนะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นยุคที่3นะครับซึ่งสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับมีพัฒนาการเปลี่ยนแปลง นะครับโดยมีนัยสำคัญตรงที่ว่า ผู้ทรงสิทธิ์เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มบุคคลเป็นชุมชนก็ได้นะครับในแง่ของการที่จะพูดถึงสิทธิเกี่ยวกับเรื่องของการพิทักษ์รักษาวัฒนธรรมทั้งหลายนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูพัฒนาการภายในประเทศนะครับ เราก็จะเห็นว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ มีข้อโต้แย้งที่น่าสนใจนะครับก็คือ เกิดขึ้นเนี่ยนะครับไม่ได้เกิดขึ้นตามหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงอย่างที่เราทราบ นะครับหลายคนก็จะบอกว่าเรามีสิทธิมนุษยชนมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะครับ แต่ว่า ตัวผมเองนะครับแล้วก็มีนักวิชาการอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับเชื่อว่า ในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะครับเรายังไม่ได้มีสิทธิมนุษยชนตามความหมายที่เราพูดกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ การเกิดขึ้นที่น่าสนใจเนี่ยนะครับผมคิดว่าอาจจะสืบย้อน นะครับกลับไปได้ถึงเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีพัฒนาการเกิดขึ้นอีกนะครับเมื่อมี นักศึกษาประชาชนนะครับ ออกมาเรียกร้องต่อสู้ในเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 นะครับแล้วก็ พัฒนาการนะครับที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ การประกาศใช้รัฐธรรมนูญในปี 2540 นะครับซึ่งก็นำมาซึ่งการก่อตั้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติครั้งแรกนะครับในปีพ.ศ. 2544 นะครับจะเห็นว่าในรัฐธรรมนูญ 2540 เนี่ยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนพูดถึงสิทธิเสรีภาพเอาไว้ค่อนข้างมากนะครับอย่างเปิดกว้างหลากหลายนะครับแล้วก็นำมาซึ่งการจัดตั้งกลไกนะครับที่จะผลักดันเรื่องนี้อย่างสำคัญด้วยอย่างคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินั่นเองนะครับ ในตอนที่2นะครับ สาระสำคัญที่เกี่ยวข้อง กับตอนที่2ก็คือพูดถึงสิทธิมนุษยชนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับซึ่งในที่นี้ก็พยายามนะครับสรุปสาระสำคัญตามรัฐธรรมนูญปี 2540 50 และก็ 60 ตามลำดับนะครับแต่ว่าเวลาที่ อธิบายให้นักศึกษาฟังเนี่ยนะครับ ก็อธิบายโดยการจัดหมวดหมู่ประเภทของสิทธินะครับไม่ได้เล่าเป็นรายฉบับนะครับแต่เล่าเป็นในแง่ของสิทธิ์ต่างๆนะครับ โดยจำแนกสิทธิ์เป็น4ประการนะครับอันที่1ก็คือ สิทธิของปัจเจกบุคคลอันที่2สิทธิของพลเมืองและสิทธิทางการเมืองอันที่3นะครับสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและก็วัฒนธรรมนะครับแล้วก็อันที่4นะครับสิทธิของกลุ่มคนหรือชุมชนนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับของแต่ละสิทธิแต่ละประเภทนะครับ ในแง่ของสิทธิของปัจเจกบุคคลเนี่ยนะครับผมลองยกตัวอย่างนะครับเช่นในมาตราที่28เนี่ยนะครับ ตามรัฐธรรมนูญ 2560 นะครับพูดว่าบุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกายนะครับหมายความว่า มนุษย์เนี่ยนะครับเป็นเจ้าของร่างกายนะครับเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองนะครับการที่ผู้อื่นจะมาละเมิดจะมาทำร้ายจะมาจับกุมคุมขังเนี่ยกระทำไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง อันหนึ่งที่ได้รับการรับรองนะครับเอาไว้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนะครับ คราวนี้แม้กล่าวกันนั้นนะครับอย่างที่ผมได้อธิบายให้นักศึกษาฟังนะครับ แม้กฎหมายรัฐธรรมนูญของไทยจะไม่บัญญัติเอาไว้เช่นนี้นะครับ หากว่าเราเชื่อตามหลักการของสิทธิมนุษยชนแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเคารพว่าบุคคลเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของชีวิตและก็ร่างกายของพวกเขาเอง นะครับซึ่งเป็นเจ้าของมาตั้งแต่กำเนิด นะครับอยู่รอดเป็นทารก มาเนี่ยนะครับผู้อื่นจะมาละเมิดชีวิตและก็ร่างกายไม่ได้นะครับ ในแง่ของสิทธิพลเมืองและก็สิทธิทางการเมืองเนี่ยนะครับผมลองยกตัวอย่างนะครับมาตราตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 2540 นะครับ ในมาตราที่ 44 เนี่ยนะครับบัญญัติเอาไว้ว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบ และปราศจากอาวุธนะครับ การจำกัดเสรีภาพตามวรรคที่1เนี่ยนะครับจะกระทำไม่ได้นะครับหมายความว่าในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ เรายอมรับโดยหลักการถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพ แล้วก็รวมไปถึงสิทธิมนุษยชนนะครับซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งของเหรียญอยู่ด้วยกันแยกจากกันไม่ได้นะครับ เวลาที่เราพูดถึงสิทธิมนุษยชน เราก็ต้องให้ความเคารพในสิทธิ เกี่ยวกับความเป็นพลเมืองและสิทธิทางการเมืองด้วยนะครับ คราวนี้การชุมนุมนะครับหรือการรวมตัวกันเนี่ยนะครับเป็นธรรมชาติทางการเมืองของมนุษย์ มนุษย์เป็นสัตว์การเมืองก็ต้องอยู่ด้วยกันนะครับบางทีก็ออกมาชุมนุมบางทีก็ออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ในสังคมแบบประชาธิปไตยนะครับเพราะว่า บุคคลย่อมมีความหลากหลายมีความต้องการมีปัญหาที่แตกต่างกันนะครับ หลักการจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมเพราะเป็นสิทธิ ของพลเมืองนะครับ ประชาชนเป็นพลเมืองก็เป็นเจ้าของประเทศเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยจึงได้รับการรับรองเอาไว้เช่นนี้ นะครับ หรือนะครับ ในแง่ของ การที่มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นจากการให้สิทธิเสรีภาพนะครับ ในรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนะครับ 2550 ก็กำหนดเกี่ยวกับสิทธิของพลเมืองอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งก่อให้เกิด นะครับประเด็นในการอภิปรายถกเถียงไม่น้อยนะครับก็คือสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับคือบุคคลจะใช้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้นะครับซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งที่เกิดขึ้น นะครับในปี 2550 นะครับภายหลังมีการรัฐประหารปี 2549 ซึ่งก็นำมาซึ่งบทบัญญัตินะครับอันนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นสาระสำคัญที่เป็นนวัตกรรมของรัฐธรรมนูญ ปี 2550 ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับพูดถึงสิทธิทางด้านเศรษฐกิจสังคมและก็วัฒนธรรมนะครับผมอาจจะขออนุญาตไปเร็วๆนะครับเนื่องจากเรามีเวลาจำกัดนะครับผมยกตัวอย่างนะครับเช่นมาตรา 39 ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับ 2560 นะครับ พูดถึงว่านะครับ การจะเนรเทศบุคคลที่เป็นสัญชาติไทยเนี่ยนะครับออกจากราชอาณาจักรจะกระทำไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นองค์ความรู้ที่ น่าสนใจแล้วก็เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาในสังคมโดยเฉพาะสังคมออนไลน์ในปัจจุบันนะครับถ้าหากว่ามีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับ มักจะนำมาซึ่งการขับไล่บุคคลที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันเนี่ยนะครับออกจากประเทศซึ่งจริงๆตามรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็กระทำไม่ได้ด้วยนะครับ ประการสุดท้ายนะครับสิทธิของกลุ่มคนหรือชุมชนนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นสิทธิที่บัญญัติเอาไว้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 2540 แล้วก็ต่อเนื่องมาถึง 2550 นะครับ เช่นมาตรา 43 เนี่ยนะครับพูดว่าบุคคลและชุมชนเนี่ยนะครับย่อมมีสิทธิ์ในการที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูหรือส่งเสริมภูมิปัญญาศิลปะ นะครับวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีอันดีงามของทั้งท้องถิ่นและก็ของชาตินะครับอันนี้ก็เป็นการให้สิทธิเกี่ยวกับชุมชนหรือกลุ่มคนนะครับ นัยยะที่น่าสนใจก็คือว่าแต่เดิมเนี่ยนะครับเราพูดถึงผู้เป็นเจ้าของสิทธิ์เนี่ยมีลักษณะเป็นปัจเจกนะครับแต่ว่าถ้าดูตามมาตราเนี่ยเราก็เห็นว่ากลุ่มคนเองก็เป็นเจ้าของสิทธิ์ได้นะครับ ในตอนที่3เนี่ยนะครับพูดถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2544 นะครับ องค์ประกอบนะครับมีความเปลี่ยนแปลงนะครับตามรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับนะครับ องค์ประกอบของคณะกรรมการในปี 2560 นะครับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็จะกำหนดเอาไว้ที่จำนวน 7 คนด้วยกันนะครับจากเดิมที่กำหนดเอาไว้ถึง 11 คนนะครับ <coughs> ตามรัฐธรรมนูญปี 2540 นะครับซึ่งอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยนะครับ ก็มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะคุ้มครองนะครับแล้วก็ส่งเสริมหรือว่า protect นะครับแล้วก็ promote นะครับสิทธิมนุษยชนตามกฎหมายนะครับแล้วก็บทบาทในการส่งเสริม นะครับสิทธิมนุษยชนในประเทศนะครับซึ่ง นะครับตรงนี้นำมาซึ่งคุณูปการและก็ข้อจำกัดในการทำงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติด้วยนะครับ เช่นนะครับมีการพูดถึงกันว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการที่จะตรวจสอบแล้วก็รายงานการกระทำหรือการละเมิดการกระทำนะครับซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่เป็นไปตามพันธกรณีระหว่างประเทศเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยนะครับหรือที่ของประเทศไทยเป็นภาคีสมาชิก นะครับ ตรงนี้นะครับมีนัยยะที่น่าสนใจนะครับ ก็คือว่านะครับ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอาจจะมีอำนาจที่น้อยเกินไปนะครับในการที่จะออกเพียงรายงานหรือติดตามกรณีเท่านั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึง ปัญหาของการปกป้องและการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยต่อไปนะครับ คราวนี้เราลองมาดูนะครับถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยเราดูบ้างนะครับ จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยนะครับมาแล้วทั้งสิ้น 4 ชุดด้วยกันนะครับตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นมานะครับ ซึ่งชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2564 จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่งพูดง่ายๆก็เพิ่งดำรงตำแหน่งเมื่อไม่นานนะครับ คราวนี้นะครับในตอนสุดท้ายนะครับหรือตอนที่ 4 เราพูดถึงปัญหาและอุปสรรคในการปกป้องสิทธิมนุษยชนนะครับซึ่งปรากฏขึ้นในประเทศไทย แน่นอนนะครับเราต้องยอมรับว่าการปกป้องและการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยเนี่ยนะครับมีปัญหาและก็อุปสรรคจำนวนมากทีเดียวเนี่ยนะครับ แต่ว่าในที่นี้ขออนุญาตลองยกตัวอย่างออกมาเป็น2ปัญหาหลักๆด้วยกันนะครับ อันที่1นะครับปัญหาและก็อุปสรรคทางด้านแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ ซึ่งตรงนี้เกิดจากการที่เรามีกลุ่มคนที่มีความเชื่อแตกต่างกันเป็น2กลุ่มหลักๆในประเทศนะครับ กลุ่มที่1เนี่ยนะครับเชื่อว่า ประเทศไทยมีความเฉพาะนะครับ พูดง่ายๆถ้าพูดในทางทฤษฎีเนี่ยนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้อาจจะเป็นกลุ่มคนที่คิดแบบเฉพาะนิยมหรือ particularism เชื่อว่าประเทศไทยมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะแตกต่างจากประเทศอื่น นะครับเรามีวัฒนธรรมหลายอย่างที่เป็นแบบไทยๆนะครับไม่ต้องเป็นเหมือนประเทศอื่น นะครับ หรือ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเชื่อว่าประเทศไทยก็เป็นเหมือนประเทศอื่นนะครับกลุ่มนี้เชื่อในแนวทางที่เรียกว่าสากลนิยมนะครับหรือ universalism ประเทศไทยต้องมีสิทธิมนุษยชนดังเช่นประเทศอื่นๆที่มีอารยะ นะครับซึ่งก็เป็นแนวคิดที่แตกต่างกัน2กลุ่มนะครับ อีกอันนึงเนี่ยนะครับเกิดจาก ปัญหาในทางปฏิบัตินะครับ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติยังทำหน้าที่ได้อย่างไม่เต็มที่นะครับรวมไปถึงยังมีการละเมิด สิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นในประเทศอยู่มากนะครับเช่นปัญหาเรื่องคนกับป่าอย่างที่นักศึกษาเห็นเนี่ยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นที่แก่งกระจานนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับก็จะเห็นว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นมาก นะครับแล้วก็ยังดำรงอยู่ในสังคมไทยในปัจจุบัน นะครับ ครับจากที่ลองอภิปรายให้นักศึกษาได้ฟังเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าสาระสำคัญของหน่วยที่ 10 เรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับก็แบ่งออกทั้งสิ้น 4 ตอนด้วยกันนะครับซึ่งก็ได้แก่เรื่องของแนวคิดความหมายนะครับ อันที่2นะครับเราพูดถึงสิทธิมนุษยชนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ อันที่3พูดถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับแล้วก็อันที่4ก็คือปัญหาและก็อุปสรรค นะครับที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องและก็การส่งเสริมสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยนะครับซึ่งสิทธิมนุษยชนถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและก็ใกล้เคียงกับชีวิตของนักศึกษานะครับอยู่ใน ชีวิตประจำวันของเรานะครับมีความสำคัญอย่างมากการที่จะมีสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้น มากหรือน้อยเนี่ยนะครับเราก็ต้องติดตามต่อไปทั้งในทางปฏิบัติและก็ในทางวิชาการด้วยนะครับ โอเคนะครับภายหลังจากที่เราลองฟังคำบรรยายคำอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนดูแล้วเนี่ยนะครับ เราลองมาพิจารณานะครับแนวถามตอบนะครับแล้วก็แนวคำตอบ เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนดูบ้างนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการยุ่งยากใจเวลานักศึกษาทำความเข้าใจเองเนี่ยนะครับว่าเวลาที่เราอ่านดูแล้วเราอาจจะเจอกับคำถามอย่างไรนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่าง2คำถามด้วยกันนะครับ อันที่1นะครับข้อที่1นะครับลองถามนักศึกษาในภาพรวมนะครับดูก่อนนะครับว่าเอ๊ะที่อ่านมาแล้วเนี่ยนะครับหรือที่ฟังมาแล้วเข้าใจหรือไม่นะครับ ถามว่านะครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน นะครับ คราวนี้พอเราอ่านจากโจทย์แล้วเนี่ยนะครับเราลองไปพิจารณานะครับจากตัวเลือกดูนะครับ กอไก่นะครับบอกว่าสิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด เราอ่านดูแล้วก็เอ๊ะเหมือนฟังดูเข้าใจมาแล้วนะครับว่าแน่นอนว่าเมื่อมนุษย์เกิดมามนุษย์มีสิทธิ์นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของสิทธิมนุษยชนตั้งแต่กำเนิดอยู่รอดเป็นทารกมาก็น่าจะถูกนะครับ ข้อขอไข่นะครับบอกว่า สิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ เป็นสิทธิที่ได้มาด้วยเหตุผลแห่งความเป็นมนุษย์ แน่นอนว่า ดังชื่อที่ปรากฏเนี่ยนะครับสิทธิมนุษยชนก็อะไรครับ ก็เป็นสิทธิที่ได้มาด้วยเหตุผลพื้นฐานแห่งความเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละนะครับ โอเคนะครับ ข้อคอควายนะครับ สิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิที่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ สิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิที่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ เริ่มอ่านแล้วก็อาจจะเริ่มลังเลใจเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่นะครับอาจจะเก็บข้อนี้เอาไว้ดูสินะครับ ข้ององูนะครับสิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิที่ไม่สามารถซื้อขายได้ คือพูดง่ายๆนะครับสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับถ้าซื้อขายได้ก็คือเราเข้าไปในตลาดแล้วก็บอกคนอื่นซื้อสิทธิมนุษยชนเราไหมก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็น่าจะอะไรครับถูกต้องแล้วนะครับ ข้อจอจานนะครับ รัฐไม่ใช่บ่อกเกิดของสิทธิมนุษยชนนะครับหลังจากที่เราฟังคำบรรยายหรืออ่านหนังสือมานะครับเราก็จะเห็นว่ารัฐเนี่ยเป็นเพียงกลไกในการที่จะปกป้องส่งเสริมไม่ใช่บ่อกเกิดของสิทธิมนุษยชนนะครับ คราวนี้เราลองมาดูเฉลยดูสินะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับ คำตอบนะครับก็คือข้อคอควายนั่นเองนะครับ ที่เราเก็บเอาไว้ก่อนนี่แหละครับเรายังลังเลใจนะครับสิทธิมนุษยชนนะครับเป็นสิทธิที่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ สิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะจำหน่ายจ่ายแจกไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ นะครับหรือมอบให้กับคนอื่นได้นะครับในทางตรงกันข้ามเนี่ยนะครับคนอื่นก็ไม่สามารถที่จะมาพรากสิทธิมนุษยชนไปจากผู้ทรงสิทธิ์หรือผู้เป็นเจ้าของสิทธิ์ได้นั่นเอง นะครับ คำแนะนำก็คือนักศึกษาก็อาจจะลองเก็บข้อที่ เล็งๆหรือไม่มั่นใจเนี่ยนะครับเก็บไว้ในใจนะครับหรือถ้าอันไหนที่คิดว่าเรามั่นใจ นะครับเราอาจจะลองตัดช้อยดูออกนะครับแล้วก็เหลือให้เก็บเป็นตัวเลือกน้อยลงนะครับ มาดูข้อที่2นะครับ กฎหมายระหว่างประเทศฉบับใดเป็นที่มาอย่างเป็นทางการของสิทธิมนุษยชนนะครับ กฎหมายระหว่างประเทศฉบับใดเป็นที่มาอย่างเป็นทางการของสิทธิมนุษยชนนะครับ จากโจทย์เนี่ยนะครับจะเห็นว่า keyword หรือคำสำคัญนะครับก็คืออย่างเป็นทางการ นะครับอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ คราวนี้เราไปอ่านดูตัวเลือกเนี่ยนะครับ กอไก่เนี่ยนะครับ สนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียนะครับในคศ1648นะครับ หรือ Treaty of Westphalia เนี่ยนะครับซึ่งจากที่ฟังคำบรรยายมาเนี่ยนะครับหรือเนื้อหาในตำราก็เหมือนไม่มีแฮะนะครับอันนี้อาจารย์อาจจะมาแบบ หลอกลวงเราหรือเปล่านะเดี๋ยวเก็บเอาไว้นะครับ ไม่ค่อยมั่นใจลังเลนะครับ ข้อขอไข่นะครับอนุสัญญามอนเตวิเดโอนะครับคศ1933นะครับหรือ Montevideo Convention 1933 นะครับซึ่ง ก็เหมือนกับคุ้นๆเห็นในหนังสือนะครับแต่ว่า ชักไม่มั่นใจตรงที่ว่านะครับเป็นที่มาอย่างเป็นทางการ นะครับมีในหนังสือละนะครับแต่อะไรครับก็ไม่มั่นใจด้วยประมาณ 50-60% เพราะอะไรครับเราพูดถึงที่มาอย่างเป็นทางการนะครับ ข้อคอควายเนี่ยนะครับ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนคศ1948ดูจากชื่อแล้วนะครับอันนี้เหมือนคุ้นแฮะนะครับ ทั้งมีคำว่าสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับ แล้วก็มีความเป็นปฏิญญาสากลด้วยนะครับ อันนี้นะครับสัก 70-80% ละนะครับมาอยู่ที่คอควายนะครับ ข้ององูนะครับบอกว่าเป็นกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและก็สิทธิทางการเมืองคศ1966 และก็ข้อจอจานเป็นไงฮะ กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและก็วัฒนธรรมคศ1966 ซึ่งก็ปรากฏในหนังสือปรากฏในคำบรรยายแต่ว่าถ้าเป็นอย่างเป็นทางการครั้งแรกเนี่ยนะครับ เราก็มีแนวโน้มเล็งๆข้อไหนฮะ ข้อคอควายไว้ก่อนนะเราลองมาดูเฉลยสิครับว่าเป็นยังไงฮะ เฉลยก็คือข้อคอควายนั่นเองนะครับก็คือปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ ที่ปรากฏขึ้นในปี 1948 ถือเป็นที่มาอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับ ส่วนข้ององูและก็จอจานเนี่ยนะครับ แม้มีความสำคัญในการเติมเนื้อหนังเลือดเนื้อ นะครับให้กับสิทธิมนุษยชนแต่ว่าก็เกิดขึ้นภายหลังจากปฏิญญาสากลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของแนวตอบนะครับ กิจกรรมแนวคำถามนะครับที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ลองคิด ลองวิเคราะห์ด้วยตนเองนะครับก็หวังว่านักศึกษาจะตอบได้นะครับซึ่งก็ไม่ได้ยากแต่อย่างใด เช่นเดียวกับข้อสอบนั่นเองนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นนะครับ สาระสำคัญนะครับแล้วก็เป็นแนวถามแล้วก็แนวทางในการที่จะลองตอบนะครับ ซึ่งปรากฏทั้งในกิจกรรมที่นักศึกษาได้ลองทำเองก็ดีนะครับแล้วก็จะปรากฏ ในข้อสอบที่นักศึกษาจะต้องสอบด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคำบรรยายในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับนักศึกษาทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ